ไม่ตรงเหรอ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่โชว์รูมค่ะ ฤกษ์งามยามดีนะคะ ของพี่ต้อยแล้วก็ของคุณปานะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเอาดอกไม้นะคะ ไปเซอร์ไพรส์กัน ไม่อยู่ ไม่อยู่ <laughs> พี่ต้อยค่ะอะค่ะจอยเตรียมดอกไม้มาให้พี่ต้อยแล้วก็ให้คุณปาด้วยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจอยพาพี่ออกไป เอาพวงมาลัยไหว้รถด้านนอกนะคะ เชิญเลยค่ะ บรรยากาศการส่งมอบนะคะ แบบว่าเรียวๆ สดๆ ร้อน
อันนี้
ๆ นี่ รถของคุณปานะคะ แล้วก็รถของพี่ต้อยเนี่ยเป็นรุ่น limited ค่ะ แต่งชุดแต่งแบบว่า wide body นะคะ เดี๋ยว อันนี้วางไว้ให้พี่ต้อยนะคะ เดี๋ยวพี่ต้อย เลยก็ได้ มามามาดูชุดแต่งกันนิดนึงนะคะ ก่อนที่คุณปาจะกลับบ้านนะคะ ตอนนี้คุณปานี่ค่ะ คุณปาเดีย เอฟ ซี นิดนึงค่ะ คุณปา มีคนดูอยู่เยอะเลยนะตอนนี้ก็เป็นรถของคุณปานะคะคุณปา
เฮ้ยเอาดอกไม้มาห้องมัน
คุณปาเดิน จากจังหวัดระยองนะคะ นี่ <laughs> มีดอกไม้ให้คุณปาด้วยนะคะ รถหล่อๆไม่พอต้องผู้หญิงสวยๆต้องคู่กับดอกไม้สวยๆด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ คุณปาอ่ะก็นี่ค่ะโฉมหน้านะคะ ของเจ้าของรถคนสวยของเรานะ บอกเลยนะคะ ว่าคุณปาใช้เองด้วยนะคันนี้นะคะ ขับไปทำงานทุกวันจากเดิมเนี่ยคุณปาใช้รถเป็นรถเก๋ง
Honda Jazz ใช่ค่ะ
อ่า Honda Jazz นะคะ แล้วก็เปลี่ยนเลยนะคะ เปลี่ยนเลยเป็นกระบะแบบคันใหญ่แบบนี้ แล้วก็ดูสิชุดแต่งที่คุณปาแต่งไปไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ยปาเหมือนแบบ ขับแล้วรู้ไหมคะว่าตัวนี้เป็น โฟร์ wheel ด้วยนะคะ สายลุยเลยนะอ่ะเดี๋ยวดูชุดแต่งของคุณปานิดนึงนะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นชุดแต่งดี ก็ตัวถังนะ ตัวรถเนี่ยขยายออกนะทำให้ใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วเราก็ใส่ล้อขอบ ยี่สิบ นะคะนี่ ตัวนี้เป็น offset ศูนย์นะคะ เป็นล้อขอบ ยี่สิบ นะ ลองอะแดปเตอร์เพิ่มออกมา
ไปยืนร่มๆหน่อย
อ่ะเดี๋ยวยืนร่มนิดนึงนะคะคุณปา แล้วก็ติดเป็นไฟหน้ามัดแตงค่ะ เต็มแบบครบเซตเลยนะคะ หล่อเลย คันนี้นะคะเราไม่ได้เราไม่ได้ยกสูงด้วยนะ ก็เนี่ยแค่นี้ก็หล่อแล้วนะคะ ตัวตัวรถใหญ่ขึ้นนะ ชุดแต่ง Hummer ค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นตัว roll bar ค่ะ กับกันชนท้ายของ Hummer นะคะ ไฟท้ายแบบ V-Land ค่ะ หล่อมากนะ ติดสติกเกอร์นะคะ ให้เรียบร้อยแล้วนี่ ตัวนี้เป็นกันชนท้ายแบบตัวใหญ่เลยนะคะ เอ็ม เอ็กซ์ สองศูนย์สี่ ค่ะ เป็นตัวท็อปสุดของ Hummer ละ อ่ะโอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราก็จะส่งมอบนะคะ ให้คุณปาได้ไปฉลองรถใหม่ต่อนะคะ โอเคค่ะ
เดี๋ยวมี body kit สองคันข้างหลังนะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยว
สามคัน
เดี๋ยวจอยมี
เอเวอเรสต์ด้วย
body kit สามคันนะคะ พี่ๆรอชม กันด้วยนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีมาติด roller roller นะคะโรแล้วก็เป็นตัว
บ่ายนี้ เนาะ
solar roof ด้วยค่ะ เดี๋ยวมาดูกัน
ช่วงบ่ายก็ได้
โอเคค่ะ ช่วงบ่ายโอเคค่ะคุณปา ส่งว่าคุณปาขึ้นรถก่อนนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ เดี๋ยวคุณปา ขึ้นรถแล้วก็ว่า